อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเตือนภัยกันนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการระบาดของเอ่อไข้เลือดออกนะคะ ในปีนี้เองเนี่ยที่ต้องยอมรับเลยว่าต้องมีการระบาดมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวจังหวัดพิจิตรค่ะได้มีการ Kick Off รณรงค์ร่วมใจกันนะคะกำจัดยุงลายต้านภัยไข้เลือดออก หลังจากปีที่แล้วเนี่ยพบว่ามีผู้ป่วยไข้เลือดออกสะสมถึง หกร้อยเจ็ดสิบสอง รายค่ะ ภายหลังมีการ Kick Off นะคะ กิจกรรมรณรงค์ชาวพิจิตรร่วมใจกำจัดยุงลายต้านภัยไข้เลือดออก ที่จัดขึ้นเพื่อที่จะรณรงค์พัฒนาสิ่งแวดล้อมกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ควบคุมแล้วก็รวมไปถึงป้องกันการเกิดโรคไข้เลือดออก นายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ร่วมตัดแต่งกิ่งไม้นะคะ รวมไปถึงตัดหญ้าบริเวณริมน้ำน่าน เพื่อพื้นที่ว่างเปล่าด้านหลังจวนผู้ว่านะคะ แล้วก็รวมไปถึงฉีดน้ำแรงดันสูงทำความสะอาดถนน ก่อนจะร่วมเดินรณรงค์ค่ะ เคาะประตูบ้านเลยนะคะ แล้วก็แจกทรายอเบตรวมไปถึงเอกสารความรู้ เพื่อที่จะป้องกันแล้วก็กำจัดลูกน้ำยุงลาย ป้องกันโรคไข้เลือดออกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
สำหรับสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในจังหวัดพิจิตรปีที่ผ่านมานะครับมีผู้ป่วยไข้เลือดออกสะสม หกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย คิดเป็นอัตราป่วยร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง ต่อแสนประชากร เสียชีวิต สอง ราย และจัดอยู่ในลำดับที่ หกสิบสอง ของประเทศไทยครับ
ใน